ทุกคนเนี่ยได้กำลังใจได้มีความอบอุ่นเขาเรียกว่าพึกเพิ่มากๆ,ๆนะครับผมอยากจะมาเรียนรู้และก็รกักการเรียนรู้อย่างสมเงินครับผมผมเชื่อว่าทุกคนนะสามารถเป็นคนดีคนเก่งคนเสเ็จคนตั้งเวยมากขึ้นไปได้อย่างแน่นอนขอเสียงตรบมือให้กับคนเก่งทุกคนนะครับโอเคทครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับในวันนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าโอ้โหเป็นสุดยอดความรู้นะครับที่ผมเองเนี่ยได้นำมาฝากใช้กับตัวเองแล้วแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะนำมาแชร์อยากจะนำมาแบ่งปันครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ย เออ่เคยเป็นคนหนึ่งครับที่เคยกลัวมากมากครับผมในการที่จะมาออกกล้องแบบนี้ครับโอ้โหเคยเป็นคนแบบนี้ครับเนื่องเคยจับเออ่เคขาเรียกว,ว่าให้จับสันนะครับเพื่อนเวลาออกมาหน้าเวทีก็ก็รู้สึกสันมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าว,วันหนึ่งนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ได้พลิกขันตัวเองครับแล้วก็เขาเรียกว,ว่าจากเด็กหลังห้องมาเป็นเด็กหน้าห้องครับแล้วก็เวลาครูถามอะไรก็จะยกมือยกมือยกมือ,มอนั่นเองนะครับผมโอ้โหตอนนั้นเป็นจังหวะที่คือผมถามตัวเองครับเพื่อนในในตัวเองนะในตัวเองว่าเฮ้ยฉันเนี่ยอยากจะ คืออยากจะออกไปข้างหน้าํางเลยแต่ว่าทําไม่ได้ครับทาไม่ได้แล้วก็โอ้โหผมผมจะลุกจะนั่งจะลุกจะนั่งอยู่ประมาณ9 9้าถึงสิครั้งแล้วเก้าถึงสิครั้งนะครับผมแต่ว่าครั้งที่สินะครับผมก็ลุกขึ้นมาครับแล้วก็ยกมือแบบนี้เลยครับอ่าแล้วก็โอ้โหตอนนั้นเป็นสวัสดิที่เราได้ปลดล็อกมากๆเลยครับล้วผมเนี่ยอยากจะนำมาแชร์อยากจะนำมาแบ่งปันซึ่งเป็นหนึ่งข้อดีนี้นะที่อยากจะแชร์แบ่งปันทุกคนนะซึ่งข้อนั้นคืออะไรนะครับผมที่จะทําให้ค่ยสามารถปลดล็อกความกลัวสามารถที่จะทําให้คุ นะครับแกเป็นคนที่เขาเรียกว่าทะลุทะลวงไปเลยนะครับเวลาได้พูดได้ได้พูดจาหรือว่าได้แสดงความสามารถในที่สาธารณะเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหไม่ไม่ต้องสั่นแบบนี้อีกแล้วนะครับเพื่อนโอ้โหเป็นเคล็ดลับที่สุดยอดที่ผมใช้นะก็คือว่าอย่างนี้ครับเพื่อนเราจะใช้แบ่งปันอย่างนี้นะครับผมว่าครับทุกคนนะครับผมเราเกิดมาครับเป็นคนที่มีความเฉลียงเองครับมันเป็นคือผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากข้างในเพื่อนไม่ได้มาจากภายนะ เราเนี่ยพยายามที่จะไปหาสิ่งที่ข้างนอกตัวนะคบผมมาใส่ตัวไปเรียนเทคนิคการพูดไปเรียนเทคนิคต่างๆมากมายครับแต่ผมอยากจะบอกคุครับว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในด้านของการพูดนะครับแล้ว,แล,ว,แ,ลวแล้วจะทําให้เราไม่ตัวสั่นมันเกิดจากโรคภายในของเขาคือเราเนี่ยจะต้องสร้างความมั่นใจของตัวเองออกมาครับแล้วก็คาที่จะปลดล็อกซึ่งเคล็ดลับในวันซึ่งเคล็ดลับในวันนี้ที่ผมอย,า,อย,า,อยากจะมาแชร์กับานก็คือว่าให้คุณทำทั้งตัวทำทั้งที่คุณพร้อม ทำทั้งนั้นที่ตัวสั่นแบบนี้ครับเพื่อนแล้วก็ยกไปเลยยกแบบยกแบบไม่ทันรู้ตัวเพื่อนนี่แหละคือเคล็ดลับครับที่ผมอยากนำมาแชร์มาแบ่งปันกับคนแบบนี้ครับเพื่อนที่ผมได้เคยวาดไปเมื่อกี้สักครู่นะผมว่าตัวผมเองนะถ้าเคยมีคำถามเป็นคนเคยเป็นคนเป็นทัศน์ที่โอ้โหกลัวแล้วก็เป็นให้จับสั่นมากๆแล้วแล้วก็ได้ที่ผันชีวิตตัวเองครับจากการที่ทำทั้งนั้นที่กลัวทำทั้งนั้นที่ไม่พร้อมนี่แหละครับก็เป็นเคล็ดลับที่ดีมากๆครับที่อยากจะนำมาแชร์อยากจะนำมาแบ่งปันกับทุกคนใน แล้วผมเชื่อมากๆเลยนะว่าถ้าทุกคนนะครับได้เอาเคล็ดลับนี้ไปใช้คือทำทั้งนั้นที่ไม่กลัวทำทั้งนั้นที่ไม่พร้อมทำทั้งนั้นที่ไม่อยากทำนั่นแหละคือโอกาสที่ดีที่สุดที่คุณจะมีนะครับวันนี้ก็อยากจะมาแชร์บทคทุกคนเพียงเท่านี้ครับวันนี้นะครับผมโพสต์วอทส์จะทำอะไรก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับทุกคนเป็นคนดีคนเก่งคนสเร็จคนดั้เบิร์ตมาอินดี้ไปได้อย่างแน่นอนขอเสียงปรบมือให้กับคนเก่งทุกคนนะครับเย้ ปรบมือดังๆให้กับโพสต์ด้วยนะคะปรบมือดังๆกับโพสต์ด้วยค่ะยอดเยีเ่ยมมากๆเลยนะคะและก็บอกเลยว่าเป็นวัยรุ่นนะคะเป็นวัยรุ่นที่คือพูดง่ายๆว่าเราทุกคนนะคะหลายๆคนมีลูกแล้วนะคะก็พาลูกๆขามารู้จักนะคะคนที่เป็นวัยรุ่นที่เขามีแนวคิดแบบนี้ค่ะจะสามารถทําให้ลูกๆของทุกท่านค่ะ เขาเป็นคนที่เป็นทรัพยากรที่ดีของชาติได้อย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะทุกคนจ๋าเนาะโอเคค่ะทุกคนสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ